บทที่ห้าร้อยสิบสี่วิศวกรอันดับหนึ่งของอาณาจักรสุริยันจันทรา เย่ซีสุยกล่าวว่าสถาบันสื่อไหลเคอจะเข้าร่วมในสงครามไม่ช้าก็เร็ว ความแตกต่างระหว่างเช้าและเย็นคืออะไรและเรื่องนี้มีความเกี่ยวข้องอย่างใกล้ชิดกับสถาบันสื่อไหลเคออย่างชัดเจน การโจมตีสถาบันสื่อไหลเคอนั้นง่ายที่สุดตรงประเด็นที่สุดและมีประสิทธิภาพ เรายังทำอยู่หรือไม่ต้องเสียสละพื้นฐานเพื่อคนอ่อนแอคุณมีความคิดที่ดีไหม นายกรัฐมนตรีกล่าวอย่างเคร่งขรึมฉันเชื่อว่าเราได้ยึดครองอาณาจักรยานยานสวรรค์ทั้งหมดแล้ว ในเวลานี้การรวมกำลังเป็นสิ่งสำคัญมากเราสามารถขอให้จักรพรรดิ และเทพเจ้าแห่งสงครามนำผู้มีอำนาจบางคนกลับมาช่วยชั่วคราวก่อนอื่นให้แก้ไขปัญหาภายในแล้วจึงเปิดสงครามต่อไป ในเวลาเดียวกันเรายังสามารถใช้ช่วงเวลานี้เพื่อรวมการปกครองของเราในอาณาจักรวิญญาณสวรรค์ และในขณะเดียวกันก็ใช้ความมั่งคั่งที่อาณาจักรวิญญาณสวรรค์นำมาเพื่อเสริมสร้างความเข้มแข็ง การวิจัยและการผลิตอุปกรณ์นำทางวิญญาณฝ่าบาทความมั่นคงในด้านหลังมีความสำคัญมาก หากไม่ได้รับการคุ้มครองจากจักรพรรดิและเทพเจ้าสงคราม ฉันก็กังวลเล็กน้อยเกี่ยวกับความปลอดภัยของคุณ ใบหน้าของสวีเทียนหรันเปลี่ยนไปเล็กน้อยฉันยังไม่ต้องการผู้หญิงที่จะปกป้องฉัน การสนับสนุนจากกลุ่มวิศวกรก็เพียงพอแล้วอย่างไรก็ตามเราจะต้องค้นหาให้เร็วที่สุด เท่าที่จะเป็นไปได้ที่ศัตรูเหล่านี้ที่เจาะลึกลงไปเข้ามาในประเทศของเราใครมีทางที่ดีหรือไม่ สายตาของเขากวาดไปทั่วใบหน้าของเจ้าหน้าที่อาวุโสหลายคนซึ่งส่วนใหญ่จมอยู่กับความคิด เย่ซีสุยกล่าวอย่างเย็นชาฝ่าบาทไม่มีความแค้นส่วนตัวอย่างแน่นอนในความเห็นของข้า ฮัวอีเฮาเองอาศัยพลังจิตของเขาเพื่อที่จะมองไม่เห็นถ้าเขาฝึกฝนจนถึงระดับเก้าสิบจริงๆในเวลาเพียงไม่กี่ปี จากนั้นในฐานะเจ้าของดวงวิญญาณแห่งการต่อสู้ขั้นสูงสุดระดับเก้าสิบจะต้องเป็นอันตรายต่อประเทศอย่างแน่นอน เราต้องกำจัดเขาให้สิ้นซากโดยเร็วที่สุดแม้ว่าเราจะไม่ได้พัฒนาคู่มือวิญญาณที่มองไม่เห็น แต่สถาบันสื่อไหลเคอร์ก็จะไม่ทำเช่นนั้นอาจเป็นไปได้ในความคิดของฉัน กลุ่มที่ปรึกษาวิญญาณที่แอบเข้ามาในประเทศของเราอาจอาศัยความสามารถของฮัวอีห้าว ซึ่งคล้ายกับการล่องหนของกลุ่มเพื่อโจมตีอย่างน้อยก็เพื่อหลอกล่อและกลุ่มที่ปรึกษาด้านวิญญาณของเขาให้กลับมาจัดการกับเรา ถ้าฝ่าพระบาทประสงค์จะรวมทวีปไม่ช้าก็เร็วพระองค์จะต้องจัดการกับสถาบันสื่อไหลเคอร์ ความขัดแย้งระหว่างเรากับสถาบันสื่อไหลเคอร์นั้นไม่อาจประนีประนอมได้ย่อมมีผลอย่างแน่นอน เป็นไปได้หรือไม่ที่จะเลี้ยงเสือให้เกิดปัญหาหรือตราบเท่าที่จักรพรรดิและจักรพรรดินี หากเทพเจ้าแห่งสงครามทำลายเมืองเชรกจนสิ้นซากด้วยพลังอันดุเดือดของเขา โลกของปรมาจารย์วิญญาณในแผ่นดินใหญ่ก็จะกลายเป็นความยุ่งเหยิงอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ เทพเจ้าแห่งสงครามจะหาทางทำเช่นนี้ได้อย่างแน่นอนตราบใดที่ฝ่าบาททรงเห็นด้วย ข้าจะนำลัทธิพระวิญญาณบริสุทธิ์ป้องชาติมาร่วมมือกับจักรพรรดิและเทพเจ้าแห่งสงครามเป็นการส่วนตัว ฝ่าบาทไม่ นายกรัฐมนตรีตะโกนอย่างเร่งรีบ ฝ่าบาท หากสิ่งนี้เกิดขึ้น จะไม่มีที่ว่างสำหรับการเปลี่ยนแปลงหากเราล้มเหลว ความพยายามทั้งหมดก่อนหน้านี้ของเราคงจะสูญเปล่าฝ่าบาทโปรดคิดให้ดีอีกครั้ง ในที่สุดเย่ซีสุยก็โกรธความเย็นเยือกก็ระเบิดออกมาจากดวงตาของเธออุณหภูมิโดยรอบลดลงอย่างรวดเร็ว และความกดดันอันน่าสะพรึงกลัวก็ระเบิดออกจากร่างกายของเธอเกือบจะในทันที เมื่อเทพแห่งความตายโกรธสีของสวรรค์และโลกก็เปลี่ยนไป ทุกคนรู้สึกถึงความกดดันที่น่าสะพรึงกลัวอย่างฉับพลันราวกับว่าร่างกายของพวกเขาถูกฉีกเป็นชิ้น ฮ่าฮ่า แต่นั่นก็เกี่ยวกับมันผู้เฒ่าคงที่ยืนอยู่ข้างๆสวีเทียนหรันก้าวไปข้างหน้ามีแสงสีฟ้าจางๆกระพริบบนร่างกายของเขา และพลังอันนุ่มนวลก็เบ่งบานออกไปด้านนอกและห่อหุ้มร่างกายของเย่ซีสุย ทันใดนั้นปะทะกับพลังอันทรงพลังที่พุ่งออกมาจากเย่ซีสุย เย่ซีสุยตะคอกอย่างเย็นชาและผู้เฒ่าคงก็ส่ายร่างกายส่วนบนของเขาเล็กน้อย แม้ว่าเขาจะเสียเปรียบเล็กน้อยแต่เขาก็ไม่ประสบกับความสูญเสียใด ฮ่าฮ่า ผู้เฒ่าคงมองเยี่ยนซีสุยอ่างใจเขาเปลี่ยนจากการยืนข้างสวีเทียนหรันมาเป็นเผชิญหน้ากับเย่ซีสุย ผู้มีอำนาจทั้งสองเผชิญหน้ากันโดยไม่ยอมแพ้ เมื่อเย่ซีสุยโพล่งออกมาใบหน้าของนายกรัฐมนตรีก็ซีดลงแต่ทันทีที่ผู้เฒ่าคงลงมือ ทุกสิ่งรอบตัวเขาก็กลับมาเป็นปกติจริงๆแล้วผู้เฒ่าคงต้องเผชิญกับเย่ซีสุยด้วยตัวเขาเอง หากความแข็งแกร่งระดับนี้แพร่กระจายออกไปก็เพียงพอที่จะทำให้วิศวกรวิญญาณและปรมาจารย์ญาณตกใจได้ เย่ซีสุยตะคอกอย่างเย็นชาคงเต๋อหมิงคุณอยากจะต่อต้านฉันหรือเปล่า คงเต๋อหมิงพูดอย่างเคร่งขรึมนี่คือพระราชวังต่อหน้าฝ่าพระบาทโปรดแสดงความเคารพต่อฝ่าบาท เย่ซีสุยหันไปมองที่ซูเทียนหรันฝ่าบาท นี่คือสิ่งที่ท่านหมายถึงใช่ไหม สวีเทียนหรันไอและพูดว่าฝ่าบาทโปรดอดใจรอฉันรู้ว่าคุณกำลังทำเพื่ออาณาจักร แต่เรื่องนี้ต้องได้รับการพิจารณาในระยะยาวมันเกี่ยวข้องมากเกินไปรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกิจการทหารอยู่ที่ไหน รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการทหารรีบเดินออกไปจากด้านข้างแล้วทูลว่าฝ่าพระบาทข้าพระองค์อยู่ที่นี่ สวีเทียนหรันกล่าวว่าบอกข้อเสนอแนะของคุณมาให้ฉันหน่อย เย่ซีสุยยืนอยู่ข้างๆและมองไปที่สวีเทียนหรันอย่างเงียบๆเธอดึงออร่าของเธอกลับคืนมา แต่แสงเย็นวูบวาบในดวงตาของเธอเธอรู้สึกมากขึ้นเรื่อยๆว่าสวีเทียนหรันไม่ได้อยู่ภายใต้การควบคุมของเธออีกต่อไป เย่ซีสุยรู้ดีว่าคงเต๋อหมิงคือใครคงเต๋อหมิงเป็นหัวหน้าห้องบูชาของอาณาจักรสุริยันจันทรา เขามีสายเลือดหนึ่งในสี่ของราชวงศ์และภักดีต่อราชวงศ์เท่านั้น เขายังเป็นที่ปรึกษาด้านจิตวิญญาณอันดับหนึ่งอาณาจักรสุริยันจันทราอีกด้วย ถูกต้องแล้ววิศวกรวิญญาณที่ทรงพลังที่สุดในอาณาจักรสุริยันจันทราไม่ใช่เย่ซีสุยซึ่งเป็นเทพแห่งความตาย แต่เป็นคนที่ดูเหมือนจะอยู่ในอันดับที่สองแต่ในความเป็นจริงแล้ว เย่ซีสุยต้องยอมรับว่าเขาเป็นผู้ที่ทรงพลังที่สุดคู่มือวิญญาณการดำรงอยู่ที่ทรงพลังอันดับหนึ่ง คงเตอหมิงมีอายุมากกว่าหนึ่งร้อยห้าสิบปีและเป็นผู้นำของปรมาจารย์วิญญาณระดับเก้า ในอาณาจักรสุริยันจันทราระดับที่เก้าสิบสี่แต่มีน้อยคนที่รู้ว่าระดับเก้าสิบสี่นี้เป็นจิตวิญญาณการต่อสู้คู่ เขาไม่เพียงแต่เป็นวิศวกรยานที่ทรงพลังเท่านั้นเขายังเป็นปรมาจารย์วิญญาณที่ทรงพลังอีกด้วย หากเขาไม่ได้ใช้พลังงานส่วนใหญ่ไปกับการวิจัยอุปกรณ์นำทางวิญญาณ ความสำเร็จของเขาในการฝึกจิตวิญญาณการต่อสู้อาจไม่ได้ไปกว่าความสำเร็จของเย่ซีสุย บุคคลนี้เป็นที่รู้จักในนามผู้ที่ใกล้ชิดกับวิศวกรวิญญาณระดับที่สิบมากที่สุด การวิจัยของเย่ซีสุยเกี่ยวกับอุปกรณ์นำทางวิญญาณนั้นไม่ได้ลึกซึ้งนัก องค์ประกอบที่สำคัญหลายอย่างของอุปกรณ์นำทางวิญญาณแห่งความตายของเธอถูกสร้างขึ้นเพื่อเธอโดยคงเต๋อหมิง ดังนั้นแม้แต่เย่ซีสุยเองก็ยังต้องระวังคงเต๋อหมิง เธอรู้ดีว่าที่ปรึกษาด้านจิตวิญญาณผู้นี้ซึ่งใกล้เคียงกับระดับที่สิบมากที่สุดนั้นทรงพลังเพียงใด ขณะที่รัฐมนตรีกระทรวงการทหารกำลังพูดอยู่เขาก็มองไปที่คนสองคนนี้ โดยเฉพาะคงเต๋อหมิงเมื่อเห็นว่าเขาไม่มีการแสดงออกเขาจึงพูดต่อ ฝ่าบาท ข้าพเจ้าคิดว่าสิ่งที่ท่านผู้สูงสุดและนายกรัฐมนตรีกล่าวนั้นสมเหตุสมผลแต่ทั้งสองมีอคติ ข้าพเจ้าคิดว่าการตัดสินจากสถานการณ์ปัจจุบันการไม่หัวรุนแรงเกินไปหรืออนุรักษ์นิยมเกินไปเป็นวิธีที่ดีที่สุดในการจัดการกับมัน โอ้สวีเทียนหรันมองไปที่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการทหารด้วยความประหลาดใจและเรียกเขาออกมา รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการทหารกล่าวว่า กลยุทธ์ของนายกรัฐมนตรีในการรักษาสภาพที่เป็นอยู่นั้นถูกต้องอย่างแน่นอน แต่เมื่อพิจารณาจากสถานการณ์ในแนวหน้าในปัจจุบันกองทัพของเราก็สดใส หากเราขอให้จักรพรรดิและเทพเจ้าสงครามกลับมาที่นี่เวลานี้ฉันเกรงว่าเราจะพลาดโอกาสที่ดี และในเวลานี้เราควรจัดการกับสถาบันสื่อไหลเคอร์ฉันคิดว่ายังไม่ถึงเวลาที่ทั้งคู่จะมีปัญหากัน นายกรัฐมนตรีตะคอกอย่างเย็นชาและพูดประชดหยุดพูดเรื่องนี้สักทีถ้าคุณมีวิธีก็พูดมาเถอะ รัฐมนตรีกระทรวงทหารมองดูนายกรัฐมนตรีทุกคนรู้ว่าเขาและนายกรัฐมนตรีขัดแย้งกัน และเขาก็ยังเป็นคนที่ถูกปราบปรามมาโดยตลอด ท้ายที่สุดไม่ว่าความสามารถและคุณสมบัติจะด้อยกว่านายกรัฐมนตรีก็ตามข้อดีประการเดียวคืออายุของเขา รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการทหารกล่าวอย่างมั่นใจฝ่าบาทเหตุใดพระองค์ไม่ทรงแจ้งให้จักรพรรดิ และเทพเจ้าแห่งสงครามทราบเกี่ยวกับสถานการณ์ล่าสุดในหมิงตูและประเทศ และขอให้เทพเจ้าแห่งสงครามตัดสินใจศัตรูอยู่ในขณะนี้การโจมตีจากตะวันออกไปตะวันตก และยุทธวิธีในการโจมตีหมิงตูนั้นค่อนข้างยากที่จะเห็นได้ชัดเจน ส่วนกองทัพ นอกจากฝ่าบาทแล้วมีเพียงฝ่าพระบาทเท่านั้นที่แข็งแกร่งที่สุด เป็นการดีกว่าที่ฝ่าบาทจะตัดสินหรือมอบบางส่วนให้กับพระองค์ ข้อเสนอแนะฝ่าบาทเป็นแนวหน้าและทรงทราบสถานการณ์ดีที่สุดถึงเวลาตัดสินใจแล้ว สิ่งที่ฉลาดที่สุดเกี่ยวกับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการทหารคือการตัดสินของเขาเกี่ยวกับความสัมพันธ์ระหว่างทั้งสอง แน่นอนว่าหลังจากได้ยินคำพูดของเขาสีหน้าของนายกรัฐมนตรีก็เปลี่ยนไปแต่เขาไม่สามารถพูดค้านใดๆได้ ในอีกด้านหนึ่งเทพแห่งความตายเย่ซีสุยก็ขมวดคิ้วเล็กน้อยจากนั้นพยักหน้าช้าๆเหตุผลที่พวกเขาทั้งหมดยอมรับคำพูดของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกิจการทหาร นอกเหนือจากความภักดีที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ของจี้จือที่มีต่ออาณาจักรก็เนื่องมาจากความแข็งแกร่งของพวกเขา จี้จือควบคุมการต่อสู้เพื่อทำลายอาณาจักรยานยานสวรโดยลำพังเย่ซีสุยเองก็เข้าร่วมในปฏิบัติการครั้งนั้นด้วย หลังจากโจมตีเทือกเขาหมิงโตพวกเขาก็หันกลับมาและโจมตีอาณาจักรวิญญาณสวรรค์อย่างแข็งแกร่งในขณะที่ปิดกั้นข่าว การกระทำชุดนี้เปรียบเสมือนจังหวะชริยะที่นำกลยุทธ์และยุทธวิธีที่เด็ดขาดมาสู่สงครามในเวลานั้น หลังจากนั้น ภายใต้การบังคับบัญชาของจี้จืออาณาจักรสุริยันจันทราได้เดินทัพเข้ามา และครอบครองพื้นที่ขนาดใหญ่ของอาณาเขตของอาณาจักรยานยานสวร บางคนถึงกับบอกว่าถ้าจักรพรรดิและเทพเจ้าสงครามไม่ได้ให้กำเนิดเจ้าชายพวกเขาอาจจะรวมทวีปเป็นหนึ่งเดียวในตอนนี้ สวีเทียนหรันหันไปมองคงเต๋อหมิงแล้วพูดว่าผู้เฒ่าคงคุณมีข้อเสนอแนะอะไรบ้าง คงเต๋อหมิงกล่าวอย่างใจเย็นการลอบโจมตีที่ประสบความสำเร็จของคู่ต่อสู้ในครั้งนี้ส่วนหนึ่งเป็นเพราะโชค ในเวลาเดียวกันก็ควรมีช่องทางให้รู้ว่าวิศวกรราชวงศ์ของเราไม่ได้อยู่ในกมิงตู ขอฉันตัดสินอาจจะมากกว่านั้นอีกหน่อย มีโอกาสมากที่คู่ต่อสู้ไม่เพียงแต่มีความสามารถในการล่องหนเท่านั้นแต่ยังมีความสามารถในอวกาศด้วย ความสามารถเชิงพื้นที่สวีเทียนหรันตกใจเมื่อได้ยินสี่คำนี้เช่นเดียวกับเย่ซีสุย หากคนอื่นพูดคำเหล่านี้พวกเขาก็จะหัวเราะออกมาแต่คงเต๋อหมิงนั้นแตกต่างออกไป เขาเป็นคนที่มีความรู้ลึกซึ้งที่สุดในการวิจัยอุปกรณ์นำทางวิญญาณในปัจจุบัน ในบรรดาผู้คนทั้งหมดในปัจจุบันมีเพียงเย่ซีสุยเท่านั้นที่คลุกอยู่ในความสามารถเชิงพื้นที่ เมื่อคุณไปถึงระดับ เก้าสิบเก้า เท่านั้นที่คุณจะสามารถสัมผัสกับความสามารถเชิงพื้นที่ได้จริงๆแม้แต่คงเต๋อหมิงก็ทำไม่ได้ยังมีช่องว่างที่ผ่านไม่ได้ระหว่างเทคโนโลยีนำทางวิญญาณในปัจจุบันและความสามารถด้านอวกาศ เย่อี้หลินฟังคำพูดของคงเต๋อหมิงและคิดเกี่ยวกับบางสิ่งอย่างครุ่นคิด สวีเทียนหรันกล่าวว่าผู้เฒ่าคงโปรดอธิบายโดยละเอียด คงเต๋อหมิงพยักหน้าและกล่าวว่าเสี่ยวเย่เพิ่งเล่ากระบวนการทั้งหมดแต่เขาพลาดสิ่งหนึ่งไป เขาตัดสินว่าฝ่ายตรงข้ามเป็นวิศวกรยานสองกลุ่มอย่างไรก็ตามเขาเห็นเพียงกลุ่มเดียวเท่านั้นที่ถอนตัว ดังนั้นอีกกลุ่มหนึ่งแล้วกลุ่มวิศวกรวิญญาณอื่นๆควรจะเป็นไปได้ว่ากลุ่มวิศวกรวิญญาณอีกกลุ่มได้ยิงกระสุนนำทางวิญญาณจำนวนมากจริงๆและขนาดของการยิงอาจได้รับความช่วยเหลือจากปืนใหญ่หนักที่ผลิตโดยนิกายที่เรียกว่านิกายถัง เรายังยึดครองปืนใหญ่หนักจากอาณาจักรยานยานสวอนด้วยและฉันก็ดูมันสั้นๆเลย โครงสร้างภายในของปืนใหญ่หนักที่ผลิตโดยนิกายถังนั้นซับซ้อนมาก แต่ก็มีอุปกรณ์ทำลายตัวเอง ไม่มีทางที่จะมองเห็นได้ชัดเจนจริงๆมีการใช้วิธีเวทมนต์ที่ไม่ใช่แกนหลักบางอย่างในนั้น สิ่งนี้น่าจะเป็นเหตุผลว่าทำไมนิกายถังจึงสามารถผงาดขึ้นมาได้ เหตุผลที่แท้จริงคือปืนใหญ่หนักสามารถยิงกระสุนนำทางวิญญาณได้อย่างต่อเนื่อง และขนาดของมันไม่เล็กเลยคุณต้องมีอย่างน้อยปืนใหญ่หนักจำนวนมากสามารถทำได้ และจำนวนนี้มีความสำคัญมากเนื่องจากมีกระสุนปืนใหญ่มากมายที่จะปราบปรามเรา หากเราต้องการล่าถอยเราสามารถพึ่งพาได้เพียงคนเดียวเท่านั้นทักษะวิญญาณที่มองไม่เห็น มันเป็นไปไม่ได้เลยที่จะปกปิดแม้แต่ระดับ เก้าสิบเก้า ก็อาจไม่สามารถทำได้ ดังนั้นฉันตัดสินว่าพวกเขาจะต้องมีความสามารถพิเศษบางอย่างเพื่อให้วิญญาณนำทางเหล่านี้ล่าถอย ความสามารถเชิงพื้นที่เหล่านี้สามารถทำได้ด้วยความเร็วสูง สวีเทียนหรันพูดด้วยความตกตะลึงอาจกล่าวได้ว่าอุปกรณ์วิญญาณอวกาศปรากฏขึ้นจริงๆแล้วมันเป็นไปได้อย่างไรแม้แต่ผู้เฒ่าคง คงเตอหมิงโบกมือแล้วพูดว่าเป็นเรื่องจริงที่ฉันไม่ได้พัฒนาอุปกรณ์นำทางวิญญาณที่เกี่ยวข้องกับความสามารถของอวกาศ แต่ฉันไม่แน่ใจว่าไม่มีอัจฉริยะเช่นนี้ในโลกนี้อย่างไรก็ตามเมื่อพิจารณาจากสถานการณ์ปัจจุบัน ด้วยเทคโนโลยีนำทางวิญญาณในปัจจุบัน คงเป็นเรื่องยากที่จะพัฒนาอุปกรณ์นำทางวิญญาณอวกาศ ท้ายที่สุดพื้นที่เก็บข้อมูลก็ถึงขีดจำกัดแล้วและหากไม่มีในระดับดังกล่าวก็จะต้องตรวจสอบอย่างชัดเจน เราจะต้องได้รับอุปกรณ์นำทางวิญญาณอวกาศโดยไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆซึ่งจะมีความสำคัญอย่างยิ่งต่อการพัฒนาเทคโนโลยีนำทางวิญญาณในประเทศของเราในอนาคต สวีเทียนหรันพยักหน้าด้วยความเข้าใจอย่างลึกซึ้งและพูดว่าคุณหมายถึงอะไร คงเตอหมิงกล่าวว่าก่อนอื่นให้รายงานสถานการณ์ที่นี่ต่อเทพเจ้าแห่งสงคราม หากสิ่งที่ท่านผู้สูงสุดภูเดนความจริงไม่ว่าจะเป็นสิ่งที่มองไม่เห็นหรือผู้นำทางวิญญาณแห่งอวกาศ ก็ควรจะเกี่ยวข้องกับชายหนุ่มชื่อหัวอีเฮาพยายามหาทางให้ได้คนคนนี้ทุกอย่างจะชัดเจนขึ้นเอง ฉันยังสนใจชายหนุ่มคนนี้ที่สร้างจิตวิญญาณและก่อตั้งหอวิญญาณขึ้นมาด้วย ว่าชายหนุ่มคนนี้จะเป็นปัญหาร้ายแรงสำหรับอาณาจักรในอนาคตอย่างแน่นอน หากไม่สามารถพิชิตได้จะต้องกำจัดให้เร็วที่สุด ทันใดนั้นก็มีเสียงคำรามดังมาจากระยะไกล คงเตอมิงเกือบจะยืนอยู่ต่อหน้าสวีเทียนโดยไม่รู้ตัวและแสงสีเขียวอันทรงพลังก็ปกป้องสวีเทียนหรันทันที การโจมตีครั้งก่อนทำให้พวกเขาหวาดกลัวและเสียงคำรามอย่างกระทันหันก็น่ากลัวจริงๆ การแสดงออกของเย่อี้หลินเปลี่ยนไปเสียงมาจากทิศทางของตำแหน่งนำทางวิญญาณของศัตรูพวกเขากลับมาอีกครั้งหรือไม่ คงเต๋อหมิงขมวดคิ้วผิดแล้ว เสียงผิด หลังจากนั้นไม่นานมีข่าวมาว่าตำแหน่งนำทางวิญญาณชั่วคราว ซึ่งมีอุปกรณ์นำทางวิญญาณจำนวนมากถูกทิ้งไว้ข้างหลังมีการระเบิดหลายครั้ง และอุปกรณ์นำทางวิญญาณที่เหลือทั้งหมดก็ระเบิดออกเป็นชิ้นๆมีข่าวเพียงชิ้นเดียวที่นำกลับมา และนั่นคือคู่มือวิญญาณเหล่านี้ทั้งหมดผลิตโดยอาณาจักรสุริยันจันทราเอง สวีเทียนรันโกรธมากจนแทบจะกระอักเลือดออกมาอีกคำหนึ่งและประกาศทันทีว่าการประชุมสิ้นสุดลงแล้ว และเขาจะเขียนจดหมายถึงเทพเจ้าสงครามด้วยตนเอง ในเวลาเดียวกัน เมืองหมิงตูทั้งเมืองอยู่ภายใต้กฎอัยการศึกและศัตรูที่เป็นไปได้ก็ถูกสอบสวนอย่างเข้มงวด มีเสียงสั่นเทาในหมิงตูแต่มีความสุขในระนาบอันเดด ปืนใหญ่หนักทั้งสามร้อยตัวถูกถอนออกแม้ว่าคราวนี้พวกเขาจะยิงกระสุนนำทางวิญญาณมากกว่าครึ่งหนึ่งที่มีอยู่ในสต็อก ความเสียหายที่เกิดกับอาณาจักรสุริยันจันทรานั้นมีจำกัด อย่างไรก็ตามบรรลุเป้าหมายเชิงกลยุทธ์แล้วการสูญเสียที่มีสาระสำคัญไม่มีอะไรเทียบได้กับเป้าหมายเชิงกลยุทธ์ หลังจากนั่งสมาธิเป็นเวลา สิบสอง ชั่วโมงหัวอีเฮาก็ฟื้นคืนสู่สภาวะสูงสุดอย่างเต็มที่ คุณไม่จำเป็นต้องเดาก็รู้ว่าบรรยากาศรอบๆหมิงตู้คงจะตึงเครียดในช่วงนี้ และเขาก็ไม่รีบออกไปข้างนอกเป้ยเป้ยได้ยินว่าเขาตื่นแล้วจึงรีบโทรหาใครสักคนเพื่อเชิญเขาไปประชุม ในเวลานี้ไม่มีออร่าแห่งความตายในกึ่งระนาบของอันเดตและกลุ่มปรมาจารย์วิญญาณทั้งสามกลุ่มต่างชื่นชมยินดี ไม่น่าแปลกใจเลยที่พวกเขาเป็นแบบนี้แม้ว่าพวกเขาจะยิงกระสุนปืนใหญ่นำวิถีวิญญาณคงที่จำนวนมากในครั้งนี้ก็ตาม แต่พวกเขากำลังต่อสู้กันในหมิงตูพื้นที่หลักที่แท้จริงหลังแนวข้าศึก เป็นไปไม่ได้เลยที่จะสามารถหลบหนีจากการต่อสู้ดังกล่าวได้โดยไม่ได้รับอันตราย ฮัวอีเฮามีรอยยิ้มจางๆบนใบหน้าประสานมือไว้ที่หน้าอก มองดูเพื่อนๆของเขาที่นั่งอยู่รอบๆกล่าวสวัสดีทุกคนและนั่งลงข้างเป่ยเป่ย ทั้งอูถงมากับเขาและนั่งลงข้างเขา เป้ยเป้ยมีรอยยิ้มบนใบหน้าของเขาในเวลานี้นี่น่าจะเป็นการปลุกให้อาณาจักรสุริยันจันทราตื่นขึ้น การทดสอบไทอาของเราก็ประสบความสำเร็จเช่นกัน แต่ฉันไม่รู้ว่าตอนนี้อาการของสวีเทียนหรันเป็นอย่างไรบ้างเขาถูกโจมตีด้วยการทำลายล้างของมัน ฮัวอีเฮาส่ายหัวแล้วพูดว่าฉันเกรงว่ามันจะยากมีการเตรียมการป้องกันมากมายในวัง และยังมีผู้ให้คำปรึกษาด้านวิญญาณที่แข็งแกร่งจำนวนมากหากเป็นก่อนที่พวกเขาจะพัฒนาคู่มือวิญญาณของมนุษย์ อาจยังเป็นไปได้แต่ตอนนี้ความเป็นไปได้มีน้อยมากสวีเทียนหรันต้องมีเครื่องมือป้องกันวิญญาณมากมายบนร่างกายของเขา ซึ่งสามารถช่วยชีวิตเขาได้ตั้งแต่แรกแต่มันเป็นไปไม่ได้ที่เราจะทิ้งระเบิดในวัง คราวนี้โดยไม่ต้องกังวลใดๆค้นหาว่าพวกเขามีปฏิกิริยาอย่างไร สวีซานสือยิ้มและกล่าวว่าสถานการณ์ที่ดีที่สุดคือการถอนทหารของเราออกจากแนวหน้าทันที ในกรณีนี้เป้าหมายของเราจะบรรลุเป้าหมายและเราสามารถก่อปัญหาในอาณาจักรสุริยันจันทราต่อไปได้ในอนาคต กักขังพวกเขาไว้และทำให้พวกมันอ่อนแอลงในอนาคตอันใกล้นี้ บางทีด้วยความช่วยเหลือของเราสามารถโค่นล้มอาณาจักรสุริยันจันทราได้ เป้ยเป้ยพูดด้วยความโกรธถ้ามันง่ายขนาดนั้น ประเทศของเราจะเจ็บปวดขนาดนั้นเลยเหรอ หลังจากการโจมตีหมิงตูพวกเขาจะออกปฏิบัติการหลายอย่างเพื่อต่อต้านเราโดยเฉพาะ อาณาจักรสุริยันจันทรามีเทคโนโลยีนำทางวิญญาณขั้นสูง บางทีพวกเขาอาจจะพัฒนาอุปกรณ์นำทางวิญญาณให้เรา ดังนั้นอีเฮาคุณไม่สามารถไปหมิงตูเพื่อลาดตระเวนได้ ฮัวอีเฮาตกตะลึงเป้ยเป้ยปฏิเสธข้อเสนอแนะที่เขาแค่อยากจะทำ เขาอดไม่ได้ที่จะยิ้มอย่างขมขื่นพี่ชายคุณรู้ได้อย่างไรว่าฉันต้องการทำอะไร ฉันไม่เพียงแค่ต้องการเห็นผลลัพธ์ของเราในครั้งนี้และฉันก็อยากสอบถามเกี่ยวกับสถานการณ์ในแนวหน้าด้วย ท้ายที่สุดแล้วข้อมูลในหมิงตูก็น่าจะดีที่สุด เป้ยเป้ยส่ายหัวอย่างมั่นคงแล้วพูดว่าการดำเนินการของเราในครั้งนี้มีความเสี่ยงมากแล้ว และเราต้องไม่เสี่ยงต่อไปผลลัพธ์ที่เราทำได้นั้นดีมากแล้ว ในกรณีนี้เราต้องมั่นคงมากขึ้นอยากรู้ในสถานการณ์แนวหน้าฉันอยากจะใช้เวลากลับไปดูมากกว่านี้ อย่างไรก็ตามด้วยความเร็วของคุณคุณจะไม่สามารถบินกลับได้ภายในหนึ่งวัน มีคนที่แข็งแกร่งเกินไปที่นี่และถ้าคุณตกอยู่ในเหตุฉะนั้นทุกสิ่งที่เราทำมาก็สูญเปล่า